KOOHOOPodcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
ความเรียบง่ายของชีวิตนะคะ แล้วก็บรรยากาศของความใกล้ชิดกันในพื้นที่ชุมชนต่างๆ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการใช้ชีวิตนะคะ แล้วเราก็มักจะพบเจอกับความงามแบบนี้ในทุกครั้งของการเดินทาง แต่ว่าอ่านเล่นเป็นเรื่องใน EP นี้คุณผู้ฟังไม่ต้องเดินทางเลยนะคะ เราจะเก็บเอาบรรยากาศความสวยงามของชุมชนของความใกล้ชิดกันของความเรียบง่ายในชีวิตจากประเทศจอร์เจียมาฝากค่ะ
อ่านเล่นเป็นเรื่อง
ต้อนรับเข้าสู่อ่านเล่นเป็นเรื่องกับพวกเรา3คนค่ะบัวพันควาย
หนูแสนแสบค่ะ
และวันคลองสานค่ะ ขอต้อนรับการกลับมานะคะ <laughs> ของคุณนุนี้ค่ะ
ต้องมีอะไรตุ้ย
เย้
ปล่อยเพลงออกมา
ใช่
ไฟ follow ไปนะคะ
ค่ะ
คุณไปท่องอะไรมาคะ เป็นท่องเที่ยวมาหรือเปล่าคะ ท่องเที่ยวโรงพยาบาล
เอ๊ะ
เออ
ทำไมดูน้ำเสียงดูห่วงใยเหรอคะ
ห่วงใย
คือสำหรับหนูมันก็เป็นคืนวันอันแสนงามแหละ
นี
นี
เออถ้ามองอีก่มุมหนึ่งอ่ะจริงๆอืม
่ ค่ะ นะคะ ก็เป็นชื่อหนังสือเล่มนี้เลยล่ะค่ะ <laughs> ที่วันนี้เราหยิบขึ้นมาคุยกันนะคะ คืนวันอันแสนงาม ย่าอิลิโก อิลาเลียน และผมนะคะ ก็ผู้เขียนเป็นนักเขียนชาวจอร์เจียเนาะ
ใช่
นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะแล้วก็โอ้โห วิธีการเขียนของคุณโนดาดุมบัตเซนะคะ เป็นผู้ประพันธ์หนังสือเล่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าสนุกมาก
อืม
นะคะ แล้วก็เป็นงานแปลค่ะ โดยผู้แปลนะคะ ก็คือคุณไกลวันศรีดาฟองนะคะ หรือว่าคุณทรายชยานั่นเอง
อือหือ
อืม
สนุกมาก
ค่ะ
ชอบแล้วก็รู้สึกว่าอ่านปุ๊บเราก็อยากไปจอร์เจีย
ใช
ใช่เพราะว่าจอร์เจียที่เราเห็นนี่ก็แบบ
่
ค่ะ
ในจินตนาการก็สวยเนาะเออ
สวยแล้วยิ่งได้มาอ่านเล่มนี้ก็รู้สึกว่าเออมันก็มีเรียกอะไร
นะคะ
มีความเป็นอยู่ที่มันดูแบบท้องทุ่งท้องทุ่งอ่ะ
ค่ะ
เออ
เออเลยทำให้อยากไป
จอร์เจียเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ติดกับประเทศรัสเซียเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นประเทศที่คือในช่วงที่เราอัดพอดแคสต์กันเนี่ยค่ะ คุณผู้ฟังเป็นประเทศที่มาแรงมากสำหรับการท่องเที่ยวของคนไทยเนาะ
ใช
จริงค่ะ
ที่อ่ยากจะเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศความสวยงามนะคะ ของภูมิประเทศเขา แล้วก็ค่าครองชีพที่ไม่แพง
เออ
นะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเรา3คนก็ไปกัน
อืมๆๆ เออไปตามรอยเรื่องนี้ก็ได้นะ
เออ ที่คือที่สำคัญเลยไม่ต้องทำวีซ่านี่ไงมันเลย
ถูก
เออสำคัญตรงนี้แหละ
แบบดึงดูดดึงดูดคนไทยมากๆเนาะอืม
ใช่
อีกอันหนึ่งที่ดึงดูดคนไทยก็คือเหล้าเบียร์ราคาถูก <laughs> อ้อยไม่ใช่เขาไม่ได้กินเหล้าเบียร์คุณเขากิน
ใช่ไหม <laughs> เออ
อา
ไวน์
อืม
วายใช่
ดูมี
นะคะ
ๆ
รสนิยมดูไฮ
ราคาถูกเลยทีเดียว
เออ
ค่ะ
นะคะ แต่ก็หนังสือเล่มนี้นะคะ คืนวันอันแสนงามเนี่ยก็บรรยายถึงอะไรบ้างคุณโบ
โอ้โฮต้องบอกว่าเป็นบรรยายถึงท้องถิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งวิวทิวทัศน์ทั้งความเป็นอยู่วัฒนธรรม
อืม
เรื่องของ
ความเป็นชุมชนชนบท
เออใช่ชนบทมากๆด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของภาษา
ค่ะ ค่ะ
เอออันนี้
ภาษาที่ใช้เนี่ย
โดดเด่นเนาะ
มันโดดเด่นมากจนทำให้เรารู้สึกว่าเออบ้านเขาพูดแบบนี้เหรอ
อืม อืม
เออมันเป็นคำที่เหมือนกับ คล้ายคำด่าเนาะแต่มันเป็นคำด่าที่แฝงไว้ซึ่งความห่วงใยอะเออ
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคำด่าที่แฝงไว้ซึ่งความห่วงใย
ฮะ
จริงๆเหมือนคนแก่แถวบ้าน
<laughs>
ไอ้แต่ว่าคิดอ่านไปอันเนี้ยนึกถึงชนบทบ้านเราอ่ะ
ที่ อ่า
ใช
ใช่ใช่ไอ้ลูก
่
อืม
หมาอย่างเงี้ยเออ
อาใช่อย่างเงี้ยมันเป็นคำด่าไหม
มันจะแบบ
คือพูดไปสบถไปพูด
เออ
เออ
ไปสบถไปแต่ถามว่าเขารักกันไหมเขารักกัน
รัก
โอ้โฮเขารัก
มากนะ
กันนะเออ
มากเลย
เออมัน
เรียกว่า ด่าทุกคำอะ
ใช่คือแบบเป็นการสื่อสารกันที่แบบใช้คำหยาบตลอดเวลา <laughs> แต่ว่าเวลามีปัญหาก็ไม่ได้ทิ้งกันไงจนถึ
ใช่ใช่
เออ
งวาระสุดท้ายของชีวิตเลย
ใช่
ใช่
เนาะ
เขารักกันจริงๆนะคะเราก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยรู้สึกว่า มันเป็นความผูกพันนั่นแหละเรา
ค่ะ
อืม
ผูกพันกับตัวละครนะคะสี่คนนี้แหละอืม
4-5คนเนี่ยเยอะแยะ
ย่าอิลิโกอิลาเลียนและเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตัวหลักชื่ออะไรนะ
ผม ซูริโก
เออซูริโกนั่นแหละ
ก็คือตัวผมนั่นแหละคือ
อืม เขาจะใช้แทนว่าผมตลอดเนาะเออ
ใน ใช่สรรพนามในเล่มเนี้ยก็คือตัวผมนั่นแหละแต่จริงๆแล้วเขาชื่อซูริโกเนาะ
อ่า
ก็เป็นเด็กคนหนึ่งค่ะที่เติบโตมาอย่างที่พี่วันบอกก็คือเหมือนชนบทบ้านเราอะ
ค่ะ
แล้วก็เติบโตมากับคุณย่า
อ่า
แล้วก็มีคุณลุงสองคน <laughs> ซึ่งเหมือนเป็นเพื่อนบ้านคือคุณ
อ่า แต่ก็ รักเนาะอ่า
ใช่คือลุงอีริโกกับลุงอีลาเลียน
อ่า
ซึ่งสองคนเนี้ย เหมือนจะไม่รักกันนะ
เออ
เขาจะทะเลาะ
คู่ก็เป็นคู่ปรับกัน
เออจะทะเลาะกันตลอด
อ่า
อ่า
เวลาจะต้องแบบขโมยของกันบ้าง
ใช่ แกล้งกันแรงๆเนาะแบบ
<laughs> คือแบบ เออแกล้งกันแรงแล้วด่ากันแรงแต่ว่าสุดท้ายเราก็ทำให้เรารู้ว่าเขารักกันนะ
เออ ใช่เขาเป็นมิตรแท้คือเขาไม่ทิ้งกัน
ค่ะ เขา
ใช
เลยเนาะ
ก็ไม่ทิ้ง่กัน
ใช่
ถึงจะแกล้งกันแบบโหดโหดในบางครั้งอะอ่านแรกๆหนูคิดว่าสองคนนี้มันเป็นศัตรูกันแน่นอน
เออมันเหมือนศัตรูอะ
อืม ไปไปมาอ๋อไม่หรอกเขามีความรักให้กับไอตัวผมเนี่ย
ใช่ซูริโก
ซูริโกใช่แล้วก็ย่าของเขาด้วยเนาะ
ใช่
มันเหมือนเป็นครอบครัวอะเอาจริงๆอืม
ตอนแรกอะเข้าใจว่าเป็นลุงจริงๆนะตอนแรกที่อ่าน
ค่ะ
เนาะเนาะเนาะเออ
ไปอ่านมาอ้าวเหมือนลุงจริงๆเลยแต่พออ่านไปแล้วอ้าวไม่ใช่
ใช่ ลุงข้างบ้าน
ลุงข้างบ้านแต่ว่าคอยมาดูแลย่าตลอดคือห่วงใยบ้านเนี้ยตลอดเลยก็จะมาดูแลแต่ว่าจะมาดูแลในแบบของเขาอะแบบห่ามๆดิบๆนิดนึงอะ
อืม ใช่ อ่าอ่า จริง
<laughs> ค่ะ
สไตล์ถ้าเป็นแถวบ้านเราเป็นสมัยนี้ก็น่าจะเป็นลุงสไตล์ตีดอินดี้อินดี้หน่อยที่แบบไม่สนว่าหลานจะได้เรียนไหมอะไรอย่างเงี้ยชวนกินไวน์กินเหล้าสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออที่สำคัญชวนกินไวน์แหละสำคัญเลยอะ
เออ
นะแต่เราอะนึกถึงแบบว่าถ้าเป็นบ้านเราอะก็เป็นพวกลุงนุ่งผ้าขาวม้า
อา
ใช่เอออย่าไปเลยกับชีวิตมากเลยอะไรอย่างเงี้ยจะ
นุ่งผ้าขาวม้าแล้วสูบยาเส้นอะ
โทนนะ เออเออเออ
เออใช่ๆแล้วก็จะแบบพาหลานไปนู่นมา
แต่ว่า
เออ
นี่พาไปแบบไม่เรียนไม่ต้องเรียนหรอกอืม
เออ นะแต่สองลุงคนนี้สองลุงสองคนเนี้ยก็เหมือนเป็นตัวละครที่มีสีสันมาก
ค่ะ
ใช
นะ
่
อืม
คะในงานเขียนเล่มนี้ขณะที่แบบเราก็ได้เห็นความรักเนาะที่ย่าเนี่ยมีต่อหลาน
อืมใช่
ค่ะ
นะคะเราก็พยายามที่จะแบบให้หลานอ่ะ
ค่ะ
ตั้งใจเรียนอะเป็น
อืม
จริง
แบบความรู้สึกของคนที่แบบเป็นคนดูแลเนาะเป็นคนอุปการะคือยังไง
อืม
ค่ะ
หลานต้องมีความรู้อะ
ใช่
ต้องแบบพยายามผลักดันทั้งถีบทั้งผลักทั้งดัน
แต่หลานนี่ก็นะ
<laughs> ให้หลานไปเรียนหนังสือให้ได้
แต่หลานนี่ก็นะ
เออ
ไม่รู้เป็นคนแบบไหนกันแน่แต่ก็ยังผ่านชีวิตผ่านมหาวิทยาลัยมาได้ก็เก่งของเขานะ
ใช่ในที่สุดหลานก็เรียนจบจน
เออ
ใช่
ได้
อืม
นะ
คือตอนแรกอะเรียนอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
เออ
อ่า
อยู่แถวนั้นแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องจากบ้านมา
อ่าฮะ
เออ
เพื่อไปเรียน
ค่ะ
จริงจังละแล้วก็ไปเรียนในแบบที่ไม่มีญาติเลยสักคนเดียว
อืม ก็เหมือนแบบเด็กต่างจังหวัดต้องเข้าไปเรียนในเมืองอ่ะ
เออ ใช
เออชอบ่มาก
เออ
ใช่
ใช่อารมณ์เด็กต่างจังหวัดต้องแบบเข้าไปเรียนในเมือง
ใช่
คือชอบอารมณ์ตั้งแต่ขึ้นรถไฟ
เออ
แล้วไปเช่าเขาอยู่อะไรเงี้ยคือแบบเออมันดิ้นรนจริงๆนะเว้ยเด็กคนนึงที่แบบ
คือแบบว่าขึ้นรถไฟไม่ตีตั๋วอะไรเงี้ยคือแบบ
เออ ไปเช่า
ไปเหมือนแอบแอบไปอ่ะ
ใช่ไปเช่าบ้านเขาก็ไม่จ่ายเงินค่าเช่าเขาอีก
ใช่คือแอบแอบอยู่
คือมีความน่ามึนทุกสิ่งอย่างแต่ก็เรียนจบมาได้อ่ะเออ
ใช่แต่ก็ถูลู่ถูกัง
ใช
เออ
จนกระทั่ง่เรียนจบมาได้เนาะแต่ต้องบอกว่าวิธีการเล่าเรื่องนะคะของผู้ประพันธ์เนี่ยคือมีวิธีการเล่าเรื่องที่ทำให้เราแบบติดตามตัวละครลุ้น
เออเออ ค่ะ
อืม
เออสนุก
ไปตลอดเวลา
ใช
สนุกใช่
่
ลุ้นทุกตอนนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้ตัวละครมันจะแบบผ่านเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ไปยังไงบ้างเนาะเอาตั้งแต่แบบช่วงเริ่มต้นตอนที่มีชีวิตอยู่ในชนบทเนาะเรา
อืม
ค่ะ
ก็ได้เห็นแบบชีวิตที่เรียบง่ายอ่ะมันไม่ได้ต้องแข่งขันอะไรเยอะเด็ก
อืม
อ่า
ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันจะต้องแบบขยันเรียนแต่ฉันต้องไปเรียนเพราะว่าย่าตีทุกวัน
ใช่ <chuckles> เหมือนย่าไล่ให้ไปเรียน
<laughs> ย่าก็ไล่ไปเรียนทุกวันทั้งด่าทั้งตีทั้งอะไรไม่เลียวย่าเนี่ยแบบว่าทำงานทุกวันแต่ไอซีนที่มันเจ็บปวดมากๆเลยตั้งแต่ช่วงต้นของหนังสือก็คือแบบ
ค่ะ
วิถีชีวิตของการแบบล่าสัตว์ของเขาอะ
อืม
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือตั้งใจจะยิงกระต่ายไง
ค่ะ โอ้
แต่สุดท้าย
อืมๆๆๆ
น้องหมาเนาะ
แบบ ไปยิงหมาตัวเองอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมๆ
คือมันก็มีความดราม่านะ
ใช่
คือแล้วไอ้หมาแมวเรื่องนี้มันก็ดันพูดได้
ใช่คุยกันรู้เรื่อง
<laughs> อันนี้งง อันนี้งง
คุยกันรู้เรื่องด้วยจ้ะซูริโก้คุยกันรู้เรื่องนะจ๊ะ
ตอนแรกเราคิดว่า แฟนตาซีหรือเปล่าเรื่องนี้ไม่ใช่
แฟนตาซี เออ
เออ
คือมีความแฟนตาซีอะไรเนี่ยตกลงมันคุยกับคนหรือคุยกับหมาหรือแมว
รู้
จินตนาการ
หรืออะไร
เขาคิดแทนหมา
ไงเป็นจินตนาการ
เออ
เออ
จินตนาการล้ำเลิศ
จริง
โอ้โหต้องบอกว่าคืออ่านไปแล้วก็แบบ ลุ้นมาก
ค่ะค่ะ
ในแต่ละตอนเนาะแล้วทั้งลุ้นทั้งพยายามแบบต้องแปล
อืม เออ
<laughs> ต้องถอดรหัสอะไรอย่างเงี้ย
ตกลงนี่ใครพูดนี่ตัวไหนพูดกันแน่อะไรเงี้ยเออ
เออ นะคือมันมีหลายอารมณ์หลายสีสันมากนะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้คือสนุกขำแบบบางทีขำน้ำตาเล็ดเลยแล้วก็บางช่วงก็จะเศร้าแบบเศร้าสะเทือนใจอะ
อืม ใช่
ค่ะ
นะอย่างไอ้ฉากยิงหมานี่ก็แบบว่าโอ้โห
อืม
เออเศร้าอ่ะเข้าใจความรู้สึกเนาะ
ใช่
ใช่ดีนะที่ออกมาแค่ไม่กี่ฉาก
ใช่
ค่ะ
เราอ่านแล้วยังรู้สึกไม่ผูกพันไงเออนั่นแหละตายก็เออเออก็ไม่เป็นไรทำใจได้อะไรเงี้ย
ๆๆ เออ
เนาะแต่มันก็เห็นแบบว่าวิถีชีวิตของเขาอะ
จริง
ค่ะ
คือเรื่องการฆ่าสัตว์มันเป็นเรื่องปกติ
อืม
มากที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
ค่ะ นะอ่ะต่อไป นะคะก็เป็นการผจญภัยนะคะเรียกว่าตั้งแต่แบบว่าถ้าเทียบอายุเนาะก็เหมือนแบบเด็กหนุ่มอะ
ค่ะ
เด็กหนุ่มกำลังจะเป็นวัยรุ่นเนาะจนกระทั่งแบบเป็นวัยเรียนมหาวิทยาลัย
ใช่ๆ
อืม
อืม
ซึ่งเป็นที่คาดหวังของชุมชนเลยนะ
ใช่ค่ะ เออเป็นคนของหมู่บ้าน
คือเหมือนเป็นตัวแทน
ใช่เป็นตัวแทนหมู่บ้านอันเนี้ยเป็นตัวแทนหมู่บ้านที่
<chuckles> ตัวแทนของหมู่บ้าน ใช่
ใช่
แท้จริงเออ
คือเหมือนแบบถูกแบกไว้อะแบก
ค่ะ
อ่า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 
ความหวังของคนทั้งหมู่บ้านไปเพื่อแบบไปประสบความสำเร็จให้ได้อะ
อืม
และคิดดูตอนเขาบรรยายฉากแต่ละฉากที่แบบ โดนด่าไม่ให้ค่าเช่าห้องไปโดนตำรวจแบบเหมือนแบบจะจับแล้วนะจะตำรวจจะจับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เออ
เออ
มันต้องมีทั้งเรียนก็ต้องเรียน
ค่ะ
เออ
เผชิญชีวิตก็ต้องเผชิญอะคือแบบ
คือจะไปสอบอยู่แล้วยังจะมาจับอะไรเงี้ยคือชอบมากอ่ะคือเขามีความหน้ามึนอ่ะ
เออ จริง
ไม่จ่ายค่าเช่าอ่ะ
เออ
คืออย่าเพิ่งมาจับตอนนี้คือจะสอบจะอ่านหนังสือสอบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
<laughs>
คือตลกดีแถมไม่ด่า
แล้วมัน แล้วมันก็มีตลกร้ายด้วยนะด้วยความที่เขาเป็นเด็กแบบ
อืม
การเรียนแย่
อืมใช
<chuckles>
ใช่ป่ะเด็กการเรียน่แย่แล้วก็ผู้ใหญ่ก็พยายามเคี่ยวเข็นครูก็แบบว่าให้ไปเรียนพิเศษต้องได้ภาษารัสเซีย
อืม เออ
เป็นคนจอร์เจียต้องพูดรัสเซียได้เพราะว่าแบบว่าเป็นแบบประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมคืออยากจะได้ดิบได้ดีก็ต้องพูดภาษารัสเซียให้ได้อะไรอย่าง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เออ
เงี้ย แล้วมันตลกร้ายตอนที่แบบเด็กไปเรียนพิเศษกับครูอะ
เออค่ะครูสอนอะไรครูสอนอะไร
ครูคือครูให้มาเรียนพิเศษนะให้ครูก็ถามว่าผ่าฟืนหรือยัง
เออ
เออมันขำใช่
ให้นมวัวหรือยัง
ตกลงครูสอนอะไรอ่ะ
ตอนแรกหนูคิดว่าเดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นกับหนังสือเล่มนี้ เออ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 ใช่
แล้วแบบ เดี๋ยวก่อนนะอ่านไปแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มาเรียนพิเศษไม่ใช่หรอแล้วก็เนี่ยคือให้เด็กทำงานบ้านทุกอย่าง
ก็นี่ไงภาษาสอนภาษาแล้วไง
พอทำงานบ้าน เออพอทำงานบ้านเสร็จแล้วอ่ะไปกลับบ้านได้
เออ
อ่าได้สองคำ
กิอ่ะไหนมาท่องกริยาสิ กลับบ้านได้
แต่อีคำว่ากิริยาเนี่ย
เออ
เออเขาก็เสียดสีกันแบบเออ
กับย่า <laughs> ชอบตอนพูดกับย่ากิริยากับ
เนาะเนาะเออ
กิริยากับกิริยาสองคำเนี้ยเออ
คือย่าด่าเจ็บอยู่นะเออ
<laughs>
ไม่รู้หรอกว่ากิริยาคืออะไรแต่ กิริยามารยาทของแกมันเลว <laughs> เออแล้วหนูชอบหนูชอบหนูชอบด่าหลานแบบ สุดดีอ่ะอืม
ใช่ใช่นะต้องบอกว่าแบบเออเป็นรูปแบบการเขียนเนี่ยเป็นแบบเหมือน dialogue เนาะ
ใช
ใช่ใช่
พอเป็น dialogue เป็นบทสนทนาอะไร
่
ไม่บรรยายเยอะเออ
เงี้ยมันก็เลยเออไม่ได้บรรยายเยอะมันก็เลยแบบสนุก
ใช
เรื่องของการต่อปากต่อคำของตัวละครแต่ละตัวที่ก็แบบมีบุคลิกชัดเจนมากย่านี่ก็
่ อ่านง่ายด้วยอืมใช่
อืมอืม
เป็นหญิงชราเนาะอายุก็แบบ70กว่า
ค่ะ
อืม
ตอนที่เปิดเรื่องมานี่ก็เกือบจะ70แล้วนะคะแล้วก็ไปอยู่กับหลานเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็พยายามจะเคี่ยวเข็นให้หลานเรียนไอ้หลานก็เป็นเด็ก
อืม
กำลังจะเป็นเด็กหนุ่มกำลังแบบว่าไม่อยู่ในร่องในรอยเท่าไหร่
อืม อืม <chuckles>
นะ สองตัวละครลุงสองลุงข้างบ้านสองคนนี้ <laughs> ก็ดูแบบ
เออก็สนุกดีเออ
ก็ดูก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
มีความเป็นกบฏเนาะทุกคนเลยอะเอาจริงๆอะเออ
เออทุกคนในเรื่องมีความเป็นกบฏมาก
ไม่ใช่แค่ในท้องถิ่นนั้นด้วยนะข้ามมาถึงฝั่งที่เรียนด้วย
เออ
อะไรก็ไม่ปกตินะแต่ละคนทั้งเจ้าของบ้านบ้างล่ะ
เออคุณป้ามาทา
ทั้งทวง คือถึงแม้จะทวงค่าเช่าบ้านก็ตามแต่นางก็
แต่ก็ให้อยู่
ให้อยู่ด้วยดูแลหาข้าวให้กินคือ
รักมันลูกเหมือนหลานชอบตรงเนี้ย
ตกลงป้าเป็นยังไงเนี่ยคืออะไร
เหมือนจริงๆป้าก็เหงาไงแล้วมีคนมาเช่าห้องอยู่ป้าก็แบบเออเหมือน
เออ เออรักเหมือนลูกเนาะเออ
เออเนี่ยแหละต้องการมีคนมาอยู่เนี่ยแหละ <laughs> เงินก็ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไร
เออ
เออหรือแม้แต่ลุงอีกคนหนึ่ง
เออ
ค่ะ
ที่ว่าจะมาจับเพราะว่าไม่จ่าย
อุ๊ยลุงตำรวจ
มาจับแล้วพาไป
ชวนกินเหล้า
เริ่มสงสารเริ่มชวนไปกิน
อ่า
แล้วไม่จ่ายตังค์คืออะไร คือลุงเมาหลับไปคืออะไร
ใช่จนต้องแบกก็มันขายตรงเนี้ย
อะไรอ่ะ
เออเออเออสนุกนะ
ตลกอ่ะ
สนุก
เอาจริงๆสนุก
ตลกดี
มากสนุกมาก
อ่ะ
เออ
นะคะก็เรื่องราวก็ดำเนินไปเรื่อยๆเนาะเราก็เห็นพัฒนาการของตัวละคร่
ใช
ค่ะ
นะคะแต่ว่าสุดท้ายมันก็มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นด้วย
โอ้ยใช
อื ม่
ตัวละครแต่ละตัวนะคะในหนังสือเล่มนี้คืนวันอันแสนงามเนี่ยต้องบอกว่ามีสีสัน
ใช่
สนุกมากแล้วก็คือคนเขียนก็วางพล็อตเรื่องเอาไว้แบบให้เราติดตามได้ตลอดทั้งเรื่องเลย
อืม ใช
นะ
่
มีทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้อย่างที่บอก
ใช่
ค่ะ
นะคะ
มีซึ้งด้วยแล้วที่สำคัญ มีเรื่องความรักด้วยนะจ๊ะ
ใช
อ่าใช่
ซูริโก้เขาก็มีความรัก
่
ก็มีความรักตาม
นะ
เออ
ประสาเด็กหนุ่ม
เขาปักใจกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช
อืม
่
ชื่ออะไรนะ
มาลี
มาลีผู้หญิงคนนี้เขาปักใจมากเลยเขารักมาก
อืม เออ
ค่ะ
แต่ว่าพอต้องจากกันไง
อ่า
มาเรียน
อืม
อยู่คนละที่
ใช่
แหม
ก็มาเจอผู้หญิงคนใหม
ซูริโก้ก็แบบว่าต้องบอกว่า
่เออ
แหม
มัน
เนาะ
มี
ท้าทายไงท้าทาย
มี
เออ
ความเป็น
ผู้หญิงอีกหนึ่งคน
เด็กหนุ่ม
เออ ทั้งที่ไม่ควรจะมีเลยเนาะ
<laughs> เอา
<laughs> ดูจากพฤติกรรมแล้วเอาจริงๆเออ
เอา เออผู้หญิงชอบตรงไหนนะเออ
เออเออมันอย่างนี้แหละคือ
อาจจะชอบของแปลกก็ได้ไหม
เขาบอกว่าผู้หญิงก็ชอบคนเลวไง
อ๋อเหรอเหรอ
<laughs> ชอบคนไม่ปกติ
อ๋อ
เออ
เออมันอาจจะเป็นจุดขาย
เออเออ
เออเออเออ
นะแต่ก็คือเขา คือต้องแบบชมความการหยิบเอามุมหรือแก๊กหรืออะไรมาอะไรเงี้ยแล้วบางอย่างสถานการณ์บางอย่างอ่ะเราก็ไม่คิดว่าแบบเฮ้ยคนเขียนเขาจะเอามาเป็นส่วนหนึ่งของ
อืมอืมอืม
การดำเนินเรื่องอ่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องตาปลอมอย่างเงี้ย
เออเออ
อ๋อ เออ
คือแบบเฮ้ยคือ ตัวละครที่แบบว่าตาบอดอะ
เออ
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 แล้วอยู่ๆก็มามีคนที่ตาบอดเหมือนกันอีกคน
เออ
ใช่
หนึ่ง
ใช
คือเรารู้สึกว่าตอนนั้นรู้สึกว่ามันจะขำก็ขำนะหรือ
่
จะขำเออมัน
เออมันก็
มันจะ
ขำแบบจุกๆอะ
เศร้า
จุกเออมันจุกก็จุกนะแล้วที่สำคัญตอนที่เขา
ก็มีซึ้งด้วยเนาะ
จะไปปลอบกันน่ะ
เออเออเออ
เออเออ
คือแบบอันนี้ก็ปิดไง
เออ
อ่า
ฉันไม่อยากบอกว่าฉันเหลือตาเดียวเหมือนแกแล้ว
ใช่
อ่าอ่าอ่า
แต่ปรากฏว่าคนนั้นน่ะเขารู้อยู่แล้วแต่ว่า เพียงแต่ไม่พูดเท่านั้นเองเพราะว่าถ้าพูดไปเพื่อนก็จะรู้สึกแบบไม่ดี
อืมอืมอืม อืม
เออมันรู้สึกว่าอุ๊ยอ่านแล้วมันก็จุกๆเนาะ
อืม
เออ
นะ
ก็ยังมีอารมณ์แบบนี้มาด้วยอะ
จุก
แต่มันก็
เออ
ไปแต่ก็ซึ้งนะ
ใช
แต่มันก็ได้เห็นมิตรภาพเนาะ
ซึ้งในความแบบเออ
ใช
มิตรภาพของ
ใช่
่
ทั้งสองคนอะไรเงี้ย
คือเข้าใจนะความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยอันนั้นก็กลัวไปเองด้วยแบบอีโก้ศักดิ์ศรีค้ำค้ออะไรอย่างงี้อืม
อืม ใช่กลัวเพื่อนเยาะเย ยอืม
ทำเขาไว้เยอะอารมณ์ทำเขาไว้เยอะ
เออ จริงด่าเขาไปเยอะไงไอ้ตาเดียวตาเดียวอะ
ปีศาจ ปีศาจตาเดียว
เออไปด่าเขาเยอะ
เออไปให้ฉายาเขาแบบในบูลลี่เขามาตั้งแต่เนิ่นนานไงเออพอ
<laughs>
เห็นไหม
มาเป็นเองก็เลยแบบนั่นแหละ
เนี่ยไอการบูลลี่อ่ะมันมีมาทุกยุคทุกสมัยแหละ
นี่แหละใครชอบบูลลี่ใคร <laughs> พอมาเป็น
จริงเออระวังไว้นะ
สุดท้ายก็เข้า
เองก็จะอย่างเงี้ย
เออ
ตัวใช่ไหมอย่างกับบ้านเราที่บอกว่าแต่เขาอีหนอเป็น
อ่า
ใช
ใช
เอง
่ใช่
อย่า
่
เลยเรื่องนี้ใช่เลย
งอันเนี้ย โดนเต็มๆนะแต่ก็มีหลายๆซีนอะที่ทำให้เห็นว่าตัวละครเขามีความผูกพันกัน
จริงอืม จริงค่ะจริง
อืม
นะ
ผูกพันกันเยอะด้วยเนาะอืมถึงแม้ว่าภายนอกเขาจะแสดงออกเหมือนเกลียดกันก็ตามแต่ว่าพอถึงเวลาที่ใครสักคนมีปัญหา
ผูกพันกันเยอะ ค่ะ
อืมอืม
หรือว่ามีความทุกข์อะ คือมันทำให้เห็นแหละว่ามิตรภาพที่แท้จริงมันเป็นยังไง
ค่ะ
นะ
อืม
อืม
ก็อีกอันนึงที่ โดดเด่นด้วยเนาะของหนังสือเล่มนี้ก็คือการบรรยายให้เห็นเรื่องภูมิประเทศอะ
อืม
ค่ะ
บรรยากาศเนาะ
อืม
อืม
ของจอร์เจียในภาคที่เป็นแบบภาคชนบทอะที่ไม่ได้อยู่ในเมือง
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่
ความที่ยังมีธรรมชาติ
อืม
ใช่ไหมคะที่สวยงามแล้วก็เห็นแบบเวลาหนาวมันหนาวแบบ
อืม
หนาวแบบ
แต่
ชีวิตจะแบบอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ต้องแบบมีการถักถุงเท้าอะไรอย่างงี้เนาะอืม
อ๋อ นะคะก็อันนี้ก็เป็นแบบชุมชนที่อยู่บริเวณแม่น้ำกูบาชูลิ
อืม
อ่านแล้วรู้สึกว่าฉันอยากจะไปแม่น้ำนี้
คือแต่ไปแล้วจะไม่อ่านชื่อจะแบบ
<laughs>
เออ
จะนั่งมองมันเอิญอ๋อ
อา
นะเขาบอกว่าแบบด้าน
แม่น้ำ
ด้านซ้ายเนี่ยเป็นห้วยน้ำที่ชื่อว่าลาเช ชุกชุมไปด้วยปูปลา
อืม
เด็กๆก็เดินตีนเปล่ามีสะพานไม้เล็กๆข้ามไปในฤดูใบไม้ผลิ
อืม
น้ำหลากจะพัดมาทำให้เห็นแค่เสาดำๆโดดเด่เหนือผืนน้ำ
อื
อื
อะไรแบบนี้โอ้
ม
ม
โหแบบ
ก็บรรยายฉากให้เห็นภาพชัดมาก
บรรยายแล้วเรารู้สึกว่าโอ้แต่เราอยากจะไปยืนอยู่ตรงนั้นจริง
เหมือนเราอยากไปนั่งลงไปตรงนั้นเลยนะอืมอีกคนยืนอีกคนนั่ง
อืม ใช่
<chuckles> อีกคนนอนนะจ๊ะ <chuckles>
เนาะแล้วคือแบบพอหน้าหนาวเนี่ยมันก็หนาวแบบ
หนาวหิมะ
โอ้
หนาว
ลง
ยหนาว
เหน็บมากอะ
นู่นเออ
หนาวจนอยู่ไม่ได้อะ
จนต้องแบบว่า
เออ
อืม
เอาแบบเอาเศษผ้าเอาเศษหนังสือซึ่งตัวละครนี่ชอบมากเลยฉีกหนังสือตัวเอง
อ่า
<laughs> หนังสือ
ใช
ฉีก
ตัวเองด้วย
่
หนังสือไปอุดตามรู
<chuckles>
รอยของแบบว่าบ้านที่แบบอากาศมันเข้า
อาที่มัน
อ่าอ่าลมมัน
มาอะไรเงี้ย
อืม
เข้า
เพื่อไม่ให้อากาศหนาวมันแทรกซึมเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม อืม
โอ้โหบรรยายจนเรารู้สึกว่าเออเนาะ
อืม นี่คือภูมิทัศน์เนาะ
อากาศ ภูมิอากาศบ้านเขาอะ
ภูมิประเทศภูมิอากาศบ้านเขาใช่ๆ
เออ
เนาะเวลามันหนาวมันคงหนาวแบบบาดจิตบาดใจอะ
เออ
ใช่
แต่เวลาฤดูใบไม้ผลิก็คงสวยงามมากๆอะไร
ใช
เนาะหิมะตกอะไรก็น่าจะเป็นขาวๆโพลนๆดู
่
อ่า
เหมือนแบบเมืองในฝันเนาะ
อืม
ใช่
หรือเป็นเพราะว่าเราเห็นแต่มุมนั้นก็ไม่รู้เนาะ
ถูก
ที่เขาเสนอออก
<chuckles>
นะแล้วเราก็เห็นความแบบความเขาเรียกว่าอะไรดีคือในมุมของเราอะเราอาจจะรู้สึกว่าเขาแลนแค้นเนาะ
มาอ่า ค่ะ
นะเรื่องของอาหารการกินอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเวลาจะแบบจะหาอาหารจะต้องตุนอาหารเอาไว้ในช่วงฤดูหนาว
เออใช่ใช่
อ๋อใช่คือ
อืม
มันเป็น ภูมิประเทศของเขาด้วยแล้วก็เป็นช่วงสงครามด้วยอันนี้
ใช่
ใช่มันเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง
ก็ชัดอยู่เหมือนกันอ่า
เออก็ต้องแบบว่าตุนกักตุนอาหารเอาไว้ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
แบบ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย่
ใช
แต่ไอความแบบ ความขำบนความขมขื่นอะไรเงี้ยก็ยังมีมาตลอด
มีมาตลอด เออ
มีไอซีนอีกอันหนึ่งที่แบบวัวจะตายอ่ะ
เออ
แล้วเอาวัวไปทิ้ง
เออ
เออเราไปจ้าง
คือ
คืออะไร
คือวัวเขาเลี้ยงวัวเพื่อที่จะเอาน้ำนมมันใช่ป่ะ
ใช
เออ่เออ
ก็คือเอานมมาดื่มกินเอาไปขายอะไรเป็นรายได้อะไรเงี้ยจนกระทั่งมันแก่จนมันให้ลูกไม่ได้ให้นมไม่ได้คือมันจะตายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ ใช่ใช่
อืม
คือให้นมจนหยดสุดท้ายจริง
อืม
นั่นแหละแล้วสุดท้ายมันก็ตาย
แล้ว สุดท้ายก็ต้อง
ๆสุดท้ายก็ตาย
ตายแล้วก็คือแบบไม่รู้จะเอาอะไรมาขนมันไป
เออ โอ้ยเออ
อ่าอ่า
เนาะ ก็ประมาณว่าแบบฝากคนแถวนั้น
อ่า
ค่ะ
เรียกว่าจ้างได้มั้งจ้างคนแถวนั้นเออ
จ้างเออ เขาก็ได้เงินไป เหมือนคนติ๊งตองมาอยู่ด้วยกันนะ
คือ ไปจ้างเขาแล้วคุณก็แบบกลับบ้านเลยอย่างเงี้ย
เออ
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 คิดว่าเขาคงจัดการให้แล้วปรากฏไม่จ้าโดนจับเลยจ้า
ซากวัว
เพราะ
โดน
ไง
ว่าดัน
ปรับเลยจ้า
จ้าง
ไอคนที่รับจ้างดันเอาวัวไปทิ้งไว้ข้างทาง
เออ
ใช่แล้วมันก็เป็นเขาเรียกมลพิษมลภาวะมัน
มันเป็นเชื้อโรคอะไร
ใช
เชื้อโรค
เงี้ยนะ
่ก็
อะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเออโดนปรับ
โดนปรับไป เยอะเลยอ่ะเออ
หมดเนื้อหมดตัวกันไปคือแบบถ้าทำเป็นหนัง
เวรกรรมจริง
เศร้านะแต่หนูขำอะเลย
เนี่ย ถ้าทำเป็นหนังเนี่ยมันคงจะแบบว่าเออ
ๆน่าจะ
เออ
ขำไปขมขื่นไปอะไรอย่างเงี้ย
ตลกอ่ะเออจริง
อืม
นะไอความไม่รู้ของคนต่างจังหวัดไง
ค่ะ
อืม
คือก็เอาง่ายไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อาจจะเป็นคนไว้ใจคนด้วยเนาะ
เออไว้ใจ
เออ
เออ
คนเป็นทุกที่
ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้
อ่า ใช่ใช่ใช่คนต่างจังหวัดเป็นแบบนั้นจริงๆเออ
<laughs> อุตส่าห์จ้างนะเออ
เออนะแต่คือสุดท้ายอะเรื่องราวของ ตัวละครเนี่ยค่ะมันก็นำไปสู่เขาเรียกว่าจุดทิ้งท้ายเนาะ
ใช่
ที่ตัวผู้ประพันธ์เนี่ยเขาก็คงฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งแก่นของเรื่องด้วยเนาะก็คือว่า
ค่ะ
ไม่มีใครที่จะอยู่กับเราตลอดไป
จร
ใช่
คนทุกคนก็พบกันเพื่อที่จะจากกัน
ิง ใช
ไม่วันใดก็วันหนึ่งเนาะ
่
ใช่
เออไม่จากเป็นก็จากตาย
อืม ใช่
ค่ะ
ตอนจบแอบเศร้าอ่ะโอ้แอบ
อ่าก็แอบเศร้า
อืม
ซึ้งแอบเศร้าแบบโอ้
นิดนึง นะคะก็ตัวละครที่เป็นตัวจี๊ดของเรื่องมาตลอดเนาะ
ใช
ก็ถึงเวลาที่จะต้องแบบ
่
จากไป
ใช่
อืม
ก็เป็นตามธรรมดาเนาะ
เออ ค่ะ
อืม
สูงวัยแล้วก็ต้องจากไป
ใช่แต่ก็ทำให้เห็นเลยว่าเออเวลาที่
ค่ะ
ตัวละครเขาบางทีเขาอยู่ด้วยกันเนี้ยเขาไม่เคยคิดถึงว่าวันหนึ่งเขาจะต้องจากกันใช่ปะ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็อยู่กันแบบว่าตีรันฟันแทงกันไป
ก็
<laughs>
เรื่อย
ทะเลาะ
ใช่ด่า
อะไรเงี้ย
กันไปอย่างนั้นเนาะ
กันไปเรื่อยเปื่อย
ทะเลาะกัน
เออ
เออ
ไปต่อปากต่อคำกันไปแต่พอวันหนึ่งอยู่ๆก็มีเหตุที่ทำให้คนที่เรารักที่สุดเนี่ยมีเหตุจากไปแบบเฉียบพลัน
อืม
อืม
นะ
นี่แหละ พอมีการพากจากความรักมันเลยชัดเจนอะ
อ่
ใช่มัน
ทุกคนนั่น
า
เลยทำให้เห็น
แหละอืม อืม
นะเหมือนแบบแสงมาส่องแบบให้ชัดเห็นเด่นขึ้นว่าทุกคนรักกันจริงๆอื่
ใช
นะจะมาซึ้งกันก็ไอตอนปลอบโยนกัน
ม
อืม
นะเวลาที่แบบมีวิกฤตเกิดขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับเล่มนี้นะคะเป็นเล่มที่อ่านสนุกมากคืนวันอันแสนงามนะคะย่าอิลิโกอิลาเลียนและผมนะคะของผู้ประพันธ์ชาวจอร์เจียนะคะก็เป็นเจ้าของงานประพันธ์หลายเล่มเลยที่มีการพูดถึงกันเยอะมากนะคะคุณโนดาดุมบันเซค่ะแล้วก็ผู้แปลก็คือคุณไกรวันศรีดาฟองหรือว่าคุณทรายชยาค่ะ
ค่ะก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะ
ค่ะ
อ่านเล่นเป็นเรื่องในทุกๆ EP เนาะก็ติดตามได้ทางแอปพลิเคชันของพอดแคสต์ต่างๆเลย
ค่ะ
Apple Podcast Google Podcast นะคะหรือว่า Spotify ก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ฝากจุ๊กซวยด้วย
ค่ะวันนี้เรา3คนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านเล่นเป็นเรื่อง คู่หูพอดแคสต์